เอรินนั่งอยู่ตรงหน้ากองไฟในหมู่บ้านลับของเผ่ามีปีก ล้อมรอบไปด้วยผู้เฒ่าหลายคนที่เคยเป็นนักรบ ไอเซนผู้นำเผ่ามองหน้าเขานิ่งๆ ดวงตาเต็มไปด้วยเรื่องราวเก่าแก่ที่ไม่มีใครพูดถึง เจ้าไม่ใช่เพียงแค่ผู้มีปีก ไอเซนเอ่ยเสียงต่ำ สายเลือดของเจ้ามีบางสิ่งที่แม้แต่พวกเรายังกลัว เอรินเงียบ หัวใจเขาเต้นแรง ร่างกายรู้สึกหนักขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ ไอเซนหยิบลูกแก้วสีม่วงใสขึ้นมา พอเขาวางมันบนฝ่ามือของเอรินลูกแก้วก็เริ่มเรืองแสงเอง มันตอบสนองเฉพาะผู้ที่มีเลือดของเผ่ายักษ์ ไอลากระซิบข้างๆ เอรินเจ้าไม่ใช่แค่คนบินได้ เจ้าคือทายาทของเผ่าทั้งสอง ทันใดนั้นพื้นดินเบื้องล่างเริ่มสั่นไหวอีกครั้ง ต้นไม้ในหุบเขาโน้มเอียงตามแรงสะเทือน ผู้เฒ่าทุกคนหันมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว มันตื่นแล้ว ไอเซนพูดเบาๆ ยักษ์หลับแห่งเทือกเขากำลังจะลืมตา เพราะเลือดของเขาได้กลับสู่หุบเขาอีกครั้ง เอรินยังคงนิ่ง ปีกของเขากระพือโดยไม่รู้ตัว เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ใหญ่โตเคลื่อนไหวภายในตัวเขาเอง ข้าคือสะพานระหว่างโลก เขาถามตัวเอง หรือข้าคือตัวจุดไฟสงครามอีกครั้ง